ทุกคนครับ ทุกคนเห็นอะไรกันไหมครับ อยู่ตรงนั้นเลยฮะ นั่นฮะ นั่นแหละครับ ตรงนั้นเลย Mangpor Shop นะฮะ บริการเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆ ผมขอแนะนำร้าน Mangpor เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกนะครับ อีกมากมายเลย ใครที่สนใจนะครับ สามารถแอดไลน์ไปสอบถามร้าน Mangpor ได้เลยนะครับ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เรียกได้ว่า พิเศษสำหรับ ID ผมนะหลังจากที่ห่างหายไปนานก็จะมาทำให้ ID เนี่ยกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในคลิปนี้ผมจะปั้นเจ้ายอ 9 ดาวแม็ก พรบวก1กันนะฮะเพราะว่าจากที่ผมทดสอบอะไรต่างๆหลากหลายเนี่ย ตัวละครยอถือว่าเป็น ผมว่าน่าจะที่สุดของโคลาโบนี้แล้วนะ เพราะว่าผมได้ไปดู รีวิวตัวอื่นๆแล้วเหมือนกันมันอาจจะยังไม่ใช่ทางสำหรับทีมผมสักเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะมาปั้นตัวนี้ขึ้น9ดาวแม็กนะและคิดว่าทีมผมเนี่ยต้องการตัวละครแบบนี้ด้วยนะอ่ะ ก็เกียร์ที่ผมใส่นะครับก็จะเป็นสนับไหล่เฮราเคสซึ่งจะบวกพลังชีวิตตรงนี้ก็ถือว่าเยอะนะ แล้วก็มีนี่ฮะราชามังกรนะครับดาบของ ลูเดียส เป็นโจมตีปล่อยตัวไว2จุดนะครับแล้วก็ช่องท้าย ซึ่ง ผมน่าจะ ทำในส่วนของหลบ100ต้าน80เหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่เป็นไรนี่เป็นอัปเกรดธาตุอยู่นะอ่ะโอเคเดี๋ยวอันดับแรกผมขอไปรับก่อนนะ ไปรับก่อนเพราะผมขาดกบอยู่เนาะ นี่เลยนะครับมันไม่ใช่อันนี้ <laughs> รับได้ไหม กบ3ตัวและก็นี่ครับ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มฮะ Friday Super Leonard จัดไปเลยครับ4ตัว <laughs> นะครับบอกเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาอัพเจ้ายอกันนะครับผมก็ได้เตรียมวัตถุดิบไว้ประมาณหนึ่งแล้วแหละนะครับ แต่ไม่รู้ว่าพวกลีโอนาร์ดอะไรพวกนี้จะพอหรือเปล่า โอเคหลังจากตรงนี้เราต้องเอาลีโอนาร์ดนะครับซึ่ง ลีโอนาร์ดผมไม่น่าพอแน่เลย อาจจะต้องใช้ ตัวย่อยนะต้องมีการเสียสละกันเล็กน้อยแหละผมดูแล้ว อ่ะ นะครับแล้วก็กดสลับไปเลยนะครับสลับเป็น hyper ก่อนเพื่อรับ5 ruby นะครับ เรียบร้อย หลังจากสลับ hyper เสร็จ เราจะขึ้นร่าง9ดาวและมาลุ้นกันว่า9ดาวผมจะได้ความสามารถอะไรนะด้วยความที่ ผมไม่น่ามีตัว reset skill ด้วยนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันขอเป็นเฮือกสุดท้ายจบเลย นะ เฮือกสุดท้ายมาทุกอย่างจบ นะ โอ้โห โอ้มันต้องใช้ตั๋วจริงๆว่ะนะฮะออกมาเป็นต่อต้านหลงเสน่ห์นะฮะก็ใช้ไปก่อนแล้วกันไม่มีตั๋วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้179แล้วนะทุกคน อีกเลเวลเดียวนะครับก็เอาตัวนี้ไปเลย ปึ๊บ อีก2% 7ดาวได้ไหม มีไหมเนี่ย อ่ะตัวนี้ก็ได้ <laughs> เรียบร้อยนะครับตอนนี้180เป็นที่เรียบร้อยสำหรับยอของเราและเป็นพรบวก1ซึ่งแน่นอนนะฮะ9ดาวแม็กแล้วพรบวก1สิ่งที่ต้องทำก็คือเทสให้ทุกคนดูอันดับแรกเลยนะครับที่ผมจะใส่ ก็ต้องเป็นพลังชีวิตให้อึดขึ้นนะครับในตัวของยอเนาะ พลังชีวิตต้องใส่นะครับแล้วก็ จะเป็นในส่วนของ ความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วเคลื่อนที่อันนี้ผมก็อยากใส่เหมือนกัน ใส่โจมตีไปด้วยนะครับ ใส่โจมตีไป แล้วก็ใส่ความเร็วเคลื่อนที่ไปครับ แล้วก็ตามด้วย การต้านความมึนงง น่าสนใจนะครับอันนี้น่าจะกันสตันจากพวกคนที่สล็อตอะไรพวกนี้ไหมเดี๋ยวต้องไปเทสให้ดูด้วยว่าการต้านสตันอันนี้ 50% เลยอะนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ มันอยู่ตรงไหนอะการต้านการ มึนงงในนี้ไม่มีเป็นออฟที่เพิ่มเข้ามาเฮ้ยน่าสนใจนะสีเหลืองนะครับ ว่าจะเจ๋งขนาดไหนตัวยอ บอกเลยเจ๋งแน่นอนไม่งั้นผมไม่ทำ <laughs> จริงๆผมอยากทำกับปะแต่ เห็นตัวนี้แล้วอยากได้มากเลยอะทำตัวนี้ก่อนกับปะแล้วกันกับปะ Hyper Max ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปั้น <laughs> ผมนี่แปลกคนเนาะ แสงมืดเก่งๆไม่ปั้นชอบปั้นโคลาโบนะครับหลายตัวแล้วนะฮะนี่ครับยอฮะ ใส่พรสวรรค์ 2,000 นะเดี๋ยวมาดู นี่ครับระยะของเขา เป็นยังไง ไม่ skill เลยนะ skill หน่อยดิขอเคลื่อนย้ายแนวหลังหน่อย skill หน่อย Buff อีกแล้วครับผม โอ้โหไม่ skill เลยอะ เฮ้ยเอาดีๆนะครับ ปึ๊บนี่ฮะหายหมด นะมีอัปเกรดธาตุแรงอยู่แล้วโอเคหลายๆคนน่าจะได้เห็น test ร่าง Hyper Max ในคลิปของผมไปแล้วเดี๋ยวเรานะฮะไป test กับ 1-1 ทีมตึงๆกันดีกว่าลุงหนวด9ดาว max ครับผมนะ หรือว่าบอสมืด9ดาว max ทำไมต้อง test บอสมืด9ดาว max ที่ต้อง test บอสมืด9ดาว max เพราะว่า ตัวบอสมืดมีต่อต้าน5วินาทีตัวละครนี้มี5วิแน่นอนมันโกงอยู่แล้วแต่บอสมืดมันต่อต้านได้ไงเราจะได้วัดกันไปเลยว่าใครเจ๋งกว่ากันระหว่างยอกับ บอสมืด ก็จะเห็นว่ายิงตายมีการยิงตายอยู่เหมือนกันแต่ก็มายื้อได้คล้ายๆร่าง Hyper Max เลย นะเฮ้ยแต่เหมือนเกมจะมันจะดันดุกว่าเดิมว่ะ นะ จะดันดุกว่าเดิมปะ เรียบร้อยฮะบอสมืด แบบขอนอนก่อนดีกว่านะครับอ่ะ ต่อมานะฮะจะเป็นในส่วนของ เมงูมิน9ดาว max กันบ้างนะฮะน่าจะมีคนอยากเห็น นะ เมงูมินเป็นธาตุไฟ อันนี้คือผมแบบ เอาไปเจอกับตัวไฟตึงๆเลยนะ เอาไปเจอกับไฟตึงๆเลยอันนี้จะเป็นเมงูมิน9ดาว max เดี๋ยวมาดูกัน ต่างคนต่างหยุด5วิใครจะเจ๋งกว่ากัน เราแพ้ทางธาตุด้วยนะอย่าลืมแต่เราได้ปล่อยตัวไว ก็โอ้โหเมงูมินสาดล่วงเหมือนกันแต่ก็นี่ฮะ เรียบร้อย โดน5วิครับ ยังไง เรียบร้อยปล่อยตัวไม่ออก <chuckles> อ่ะอันนี้ได้ปล่อยตัวแล้วยังไงฮะก็มีผลักเมงูมินเหมือนกัน นี่ฮะผลักเหมือนกันอ่ะจังหวะปล่อย ได้ไหม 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 เอามาต่างคนต่างวัดอย่าลืมนะครับแพ้ทางธาตุนะและเมงูมิน damage แรงมากนะครับพูดตามตรงเลย นี่ครับก็ถือว่ายื้อได้ระดับหนึ่งไม่แย่เหมือนกันด้วยความเป็นธาตุไม้นะ นี่เลย ปึ๊บ ทุบมา ทุบมาโอ้ยยื้อได้นานอ่ะ อันนี้คือยังไม่มีในส่วนของร่างโคลน ไม่มีในส่วนของ ดื้อด้านถ้ามีดื้อด้านโหดกว่านี้อีกนะเฮือกสุดท้ายอ่ะ เนี่ยยื้อได้ขนาดนี้ผมว่าไม่ธรรมดานะ นี่ครับ นี่เมงูมิน เจอแต่ตัวเป้งๆผมบอกเลย เอาเฮ้ยเหมือนเกมจะพลิกว่ะเอาไงทีนี้ เกมพลิก พลิกเกม อ่ะเกมพลิกแล้วมั้งเนี่ย <chuckles> เหมือนจะพลิก อันนี้ผมย้ำนะฮะว่าความสามารถมันเป็นต่อต้านหลงเสน่ห์มันแทบไม่ได้ใช้อ่ะถ้าเป็นร่างโคลน เป็นร่างโคลนนะฮะเป็นในส่วนของดื้อด้านโหดกว่านี้อีกตัวละครนั้นคือเซนคู9ดาวแม็กครับผม <chuckles> นะบอกเลยเอาแพ้ทางธาตุเนี่ยไปเจอกับ นะ ตัวละครแพ้ทางธาตุเนี่ยไปเจอ ดูดิเป็นยังไง เซนคูฮะอันนี้นักวิทยาศาสตร์ เซนคูก็ผลักเราก็ผลักเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูว่าใครจะผลักเจ๋งกว่ากัน นี่นะผลักมาตายที่ป้อมเลย <chuckles> มา นี่แต่เราได้หยุด5วิไง มาครับมาครับค่อยๆดันมาเรื่อยๆแต่ก็ผลักตายเหมือนกันเนาะ ก็มีพลาดให้เห็นนะแต่ก็ตาย ยังไง ยังไงอะ นี่ฮะ ผลักเรียบร้อย ดันมาโหเราก็รัวๆแต่ก็ตายรัวๆเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ ทุกคนจะได้เห็นนะว่าเจอกับ damage ไฟที่อันนี้อาจจะไม่ใช่ตัว meta ไฟมากแต่ก็จะเห็นนะว่าเจอตัว damage ไฟก็ตายได้เหมือนกัน เพราะว่าเราไป test ในส่วนของบอสมืดอะไรพวกเนี้ยมันดูหลบดีดูยืนได้แต่พอเจอแพ้ทางธาตุปุ๊บก็ตายเหมือนกัน ก็ให้ดูนะแต่สำหรับผมนะผมมองว่าตัวเนี้ยยังไงก็โกงเพราะอะไรด้วยความแพ้ทางธาตุมันยังดันได้ขนาดนี้ปกติแพ้ทางธาตุนะโดนดันติดป้อมแพ้ต่อให้จะเป็นตัวแท้งก็เถอะนะแต่อันนี้คือมันเป็นแท้งไม้ที่ออกมาดีจริงๆมันสามารถดัน นะเรนเจอร์ที่แบบแพ้ทางได้ผมว่าสุด แล้วลองคิดว่าถ้าไปเจอกับชนะทางหรือเสมอทางมันจะเก่งขนาดไหนอ่ะ นะอันนี้คือด้วยมี5วิด้วยแหละนะครับโอเคเดี๋ยว เราไปนะฮะในส่วนตัวต่อไปเลยจะเป็นไฟอีกแล้วนะฮะ ตัวละครตัวต่อไปคือชิอง9ดาวแม็กครับผมนะชิอง9ดาวแม็ก ตัวละครนี้ก็เรียกได้ว่า ก็ยังมีบน top ตำนานเห็นกันพึบพับเหมือนกันสำหรับชิอง9ดาวแม็กเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง นี่มาแล้ว นี่ก็ยิงตายเหมือนเดิม แต่ก็ได้โอ้โหได้เล่นว่ะได้เล่นมากมากขึ้น นี่ฮะ ตาย ยิงตายยกกองเหมือนกัน ยังไง ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า นี่ครับมา ปึ๊บ โอเค อ่ะเหมือนจะไม่ไหวกับชีองนะ คือชีองนี่น่าจะตึงเป้งเลยนะโอเคนะฮะเรียบร้อย ชีอง โหดมากนะฮะถือว่าตึงมากนะฮะคือตึงเพราะอะไรนะครับเพราะว่าชีองมีในส่วนของต่อต้าน5วิก็คือได้วัดกันเลย ตึงมากนะฮะบอกเลยว่าตึงก็ นั่นแหละฮะเป็น damage ไหวพริบไฟ มันชนะได้อยู่แล้วอันนี้ผมไม่แปลกใจอะไรนะฮะอ่ะมาในส่วนตัวต่อไปนะครับเอาเป็นชนะทางเราชนะทางบ้าง นะเดี๋ยวต่อไปผมจะเอาไปเจอเสมอทางละ อันนี้คือเราชนะทางนะครับเป็นตัวเก่าแต่ก็ยังเห็นอยู่บางทีมก็คือตัวอคอนั่นเอง เราชนะทางนะอันนี้ มา ปึ๊บ อ่ะ มาเขาก็มี5วิเราก็มี5วิ เราชนะทางเราต้องดันดุมากเลยนะ เพราะว่าแพ้ทางเราทำไว้ดีมากเลยนะฮะ เราไปเจอธาตุไฟเรายื้อได้ดีมากอันนี้คือชนะทางบอกเลยว่าหมูหมู <chuckles> หมูหมูแน่นอนนะครับผมนะอ่ะ มาในส่วนของเสมอทางกันบ้างนะเป็นธาตุไม้ไหวพริบเราไม้พลังเสมอทางธาตุอะเป็นยังไงอะ ดูหน่อยสิ ยังไงไหวเปล่า ไหวไหม เรียบร้อยนะฮะดันยู่ยี่ยุบยิบ <chuckles> รูเดียส9ดาวแม็กเป็นยังไง ไหวหรือเปล่า ดูกันนะครับมา ต่างมี5วิเหมือนกันอุ้ย damage รูเดียสก็เข้าอยู่นะ ผมอาจจะต้องปรับเป็นเลือด2จุดไหมเดี๋ยวต้องดูเพราะว่าจาก damage มันดูอาจจะยังไม่ได้แรงมากมายแต่ดันดุมากอาจจะต้องเน้นเลือดไหม ทำหลบร้อยต้านร้อยไม่ต้องไปเอาอัปเกรดธาตุอะไรพวกนี้ อาจจะไม่คุ้มใส่อัปเกรดไม่คุ้มใส่โจมตีรวมไม่คุ้ม ผมอาจจะโยกธนูคิสให้อะไรประมาณนี้น่าจะ work กว่า แต่ก็ทำ damage ได้เหมือนกันนะฮะอ่ะ โอเคตัวสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวละครสุดท้ายที่ผมจะไป test ก็คือจะเป็นในส่วนของสล็อต9ดาว max เดี๋ยวมาดูกันว่าการต้าน stun เนี่ยจะดีไหม ถ้าเกิดว่าดีเนี่ยผมว่าน่าทำพร max เล่นนะพรตันเล่นนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า เฮ้ยปกติสล็อตมันเป็นตัวป่วนอะถ้ามันกันสล็อตกัน stun สล็อตได้ดีเนี่ยผมว่าเจ๋งเลยนะ อ่ะก็ถือว่า stun ยัง stun อยู่นะ นี่นะข้างหน้า แต่ก็มีโอ้โหมีตัวโอ้โห ผมตอบยากเลยว่ะอ่ะเดี๋ยวผมไป test PVP กันดีกว่านะครับแต่ผมจากที่ผมได้เล่นนะผมอยากเปลี่ยนเกียร์นะฮะให้มันเป็น สายแบบเลือดไปเลยอะนะอาจจะไม่ต้องไปเนี่ยใส่ damage แบบนี้แหละใส่เลือดไปอะไรเงี้ยอาจจะ work เนาะมาครับทุกคนเดี๋ยวไป PVP กันดีกว่าผมมี ruby จากการปั้นตัวเมื่อกี้เรามาลอง เอากันเต็มที่เลยมาเดี๋ยวมาดู ทุกคนจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะ เอาเลยผมจัดเลยดีกว่าเดี๋ยวขอจัดทีมสักครู่นะฮะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันก็จัดเรียบร้อยแล้ว อ่ะทีมประมาณนี้เดี๋ยวมาดูว่าเฮ้ยเป็นยังไงยอ9ดาว max นะครับผมก็เล่นเป็นคู่ กินโทคิ คู่กับยอ เดี๋ยวมาดูว่าเล่นจริงไหวไหม นี่นะก็จะเห็นว่ายอนี่ดันกับกินคู่กันเลย แล้วผมก็จะเอาตัวอย่างกับปะคอยซอย damage ข้างหลัง นะส่วน Engine เนี่ยที่เอามาเพราะอะไร Engine เอามาเพราะว่าความสามารถ hyper เขาจะมีในส่วนของ ชะงัก ใช่ไหมชะงักไหวพริบถ้าจำไม่ผิด ใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้เพื่อกันบอสมืดสักแป๊บหนึ่งแล้วผมก็เอาบอสมืดมาสาด skill กลับคืนเข้าไป อันนี้คือ combo ที่ผมคิด นะครับ เดี๋ยวลองวัดกับทีมกับป่า9ดาว max เลยเฮ้ยเขาใช้อันนี้ว่ะไม้ตีลูกขนไก่เดี๋ยวมาดู ว่าจะไหวหรือเปล่า ใช้ยอของเราเนี่ยแหละ คู่กิน อ่ะเดี๋ยวมาดู ว่าแผนผมเนี่ยมันจะไหวไหม ไหวหรือเปล่าแผนผมปึ๊บปึ๊บยังไง ไหวปะ โดนพัดมาครับพัดกลับไปก่อน นี่ฮะลุยเลยโอ้โหแบบดันดุมากผมบอกเลย ทีมผมเล่นดีขึ้นเยอะผมพูดเลยนะฮะ นี่เรียบร้อยนะครับ เอาแบบใช้งานจริงๆ นะ ลุยกันต่อ มีตัวบินนะตัวบินไม่ตีแล้วกันผมไม่ได้มีการบินมา ทีมนี้เลยผมเอาจัดเลยแล้วกัน อันนี้คือให้ดูเลยนะว่าเล่นคู่กินอันนี้คือแผน5ตัวหลักผม นี่ damage cri damage มืดนะของเราแล้วก็นี่ฮะเอาไว้ความสามารถ hyper ป่วนไหวพริบฝั่งเขา สักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างงี้ โอ้โหแร่ไม่พอว่ะ แต่ผมว่าถ้าเจอแร่พันเราน่าจะเหนื่อยนะทีมนี้นะอันนี้ยังโชคดีไม่เจอแร่พันนะ เป็นไง ได้ไหม ตัวมูลกระปะผมแบกแร่ไปหน่อยเพราะว่า เกียร์มืดไม่พอเดี๋ยวต้องหาเกียร์มืดเดือนนี้แร่ก็จะไม่แบกขนาดนี้ละ เออ โอ้โหดมากเลยนะยออ่ะคู่กับซากาตะกินเนี่ย คอมโบแจ๋วเลยอ่ะ เออ แจ๋วจริงนะ โอ้โหโคตรแจ๋วนะครับอ่ะ ต่อเลย อ่ะ5ตัวเนี่ย5ตัวเก่งๆโคตรดุๆเนี่ยเจอหน่อย เออเก่งๆดุๆ5ตัวเนี่ย เอามา อ่ะมานี่ครับดันมานี่แล้วยอของเรา เออนี่ฮะดันอยู่นี่เลยอ่ะโอ้โหยืนวัดกับช้างมาดิ ยังไงอ่ะ ไหวเปล่าเออผมลืมเลย ลืมตีช้าง <laughs> ลืมตีช้างเลยนะฮะ มีช้างไหมเฮ้ยมีช้างด้วยโอเคเดี๋ยวก่อนจบ แมตช์สุดท้ายเดี๋ยวไปตีช้างบราวช้าง9ดาวแม็กกันคู่นี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่าใครจะชนะเออระหว่างยอกับช้าง9ดาวแม็กอะแต่ก็โหด้วยความหยุด5วิอะเนาะมันมีต่อต้าน5วิไหมช้างอะ เออไม่มีด้วย เรียบร้อยนะฮะ โอ้โหบอกเลยว่าสุดจัด อ่ะทีมลุยเลยครับเรา จัดได้คอมโบเทพมาแล้วลุยอย่างเดียว ลุยอย่างเดียวเลยมา อ่ะ นี่เลยอ่ะเขาอมตะถูกจังหวะบอทอมตะถูกจังหวะโอ้โห เกินว่ะ อ่ะ เรียบร้อยครับผมนะเกมไวเลยรอบนี้ อ่ะ มาครับ ผมไม่ค่อยได้ดันด้วยต้องขออภัยนะลีกอาจจะไม่สูงเลย นะครับเลยไม่ได้เห็นบนแบบบน Master อะไรเงี้ยว่าเออมันเป็นยังไงแต่ระดับเพชรก็ตึงทุกทีมแล้วนะณปัจจุบันนี้นะฮะ <laughs> ไม่ต้องถึง Master เพชรก็ตึงเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เออ นี่ยังไง โอ้โหนี่ฮะอย่างที่ผมคาดเลยพอเจอแร่พันธุ์เริ่มเหนื่อย เออ เจอแร่พันธุ์เริ่มเหนื่อย แต่ได้อยู่แต่ก็เหนื่อย ใช่ไหม โอเคเนี่ยโอ้โหเนี่ย <tsk> คือทุกคนเห็นนี่ปะเนี่ย เดนจิอ่ะเออคือแบบ ถ้าได้ดื้อด้านเหมือนเดนจิอ่ะจะโหดกว่านี้อีกอ่ะยออ่ะแต่เสียดายไงไม่ได้ อ่ะผมต้องปล่อยทีม2แล้วนะฮะไม่ไหว power เขาอัดผมน่วมเลยอ่ะ เออ เราเล่น5ตัวไม่ไหวเรียบร้อยเลยนะฮะ ตามคาดฮะเดี๋ยวผมต้องหาเกียร์ปรับให้กับตัวมูลกะปะ มันกินแร่ไปหน่อย เออโอ้โห ตามคาดนะฮะเจอแร่พันธุ์ผมซุดเลยเข่าซุด ลงไปนอนกลิ้ง <chuckles> ต่อ นะเดี๋ยวถ้าเจอแร่พันธุ์แบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนสับเป็น B สับ B บ่อยบ้างนะฮะ B ก็จะช่วยได้ อ่ะ โดนแร่พันธุ์เยอะๆค่อยเปลี่ยนนะครับ โอเค เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โดนแร่พันธุ์เยอะๆค่อยเปลี่ยนนะครับ โอเคนี่เลยเรียบร้อย โอเคโอ้โหนี่ไงบนๆเริ่มเจอแร่พันธุ์แล้วนะครับ อ่ะ มา อีก2เกมนะ มา ปึ๊บ ปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไปอ่ะ มา เล่นในคอมมันจะยากหน่อยนะครับแต่ก็เล่นอยู่ ต้องจริงจังกดนิดนึงเจอ5วิครับรอบนี้ เจอ5วิก็เอาทีม2ปล่อยเหมือนกัน จะไม่ไหวเอา โอเค ได้ไหม โอเคเขาเอามาตะมา กับปะเรายังทำงานอยู่ครับไม่ต้องกลัว คลิกกระจายบอกเลยกับปะ เรียบร้อยนะครับผมนะโอเค มาเกมสุดท้ายแล้วโอ้โหบอกเลยมันแน่นอนครับ PVP เกมสุดท้าย ลุยเลย มา เป็นยังไงเกมสุดท้าย ปึ๊บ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  มา โดนน้ำแข็งโอเคปล่อยทีม2หน่อย ปึ๊บปึ๊บ โอเคมา มาแล้วมาแล้วโอ้โหดันดุมา เรียบร้อยอ่ะผมบอกเลย เรียบร้อยไหม อ่ะโอเคนะฮะเรียบร้อยนะครับก็ นี่เลยนะฮะอย่างที่เห็น ตึงมากนะครับ มาทิ้งท้ายครับ บาวช้าง9ดาวแม็ก เจอกับช้าง9ดาวแม็กหน่อย ปึ๊บ มา เจอกับช้าง9ดาวแม็กเป็นยังไงดูกัน มา ปึ๊บ วัดกันหน่อยนะครับอันนี้คือปรับไม่มี damage แล้วนะ เน้นเลือดอึดๆเลยอะถึกๆเลยฮะอันนี้ โอ้นี่ผลักรัวๆแล้ว ก็น่าจะชิวๆอ่ะนะยืนวัดกันชิวๆอ่ะ <chuckles> เออ นะวัดกันชิวๆบอกเลย นี่ไง ค่อยๆตอดไปเรื่อยๆครับนี่ฮะตอดตอดตอดค่อยๆแบบดัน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 ติดป้อมไปเรื่อยๆฮะ ดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆนี่เลยนี่เลยนี่เลย ดันไปดันไปค่อยๆดัน ค่อยๆดันไปเรื่อยๆ เรียบร้อยนะฮะไม่น่ารอดบ่าวช้างของเรา เออ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม อ่ะโอเคนะครับทุกคนนะคอมเมนต์บอกได้นะว่าคู่นี้ใครชนะ <chuckles> ก็ รีวิวยอให้ดูนะฮะอ่ะจากที่ผมรีวิวในคลิปนี้ต้องมีคนถามแน่ว่าเฮ้ยเปิดดีไหมเบื้องต้นดูก่อนการใช้งานเป็นยังไงถ้าขาดตัวละครแท้งอึดๆเจ๋งๆดีๆคอมโบ5วิ1ตัวเนี่ยตัวเนี้ยน่าเปิดหาแต่ถามว่าคนไม่มีแก้ทางยังไงจากที่ผม test เลยครับเขาแพ้ทางธาตุไฟ นะก็ ช่วงนี้อาจจะเอาธาตุไฟเก่งๆลงเยอะหน่อยอาจจะเป็นชิอง เซนคูที่ test ให้ดูเลยชิองเซนคูเมงูมินเนี่ยอาจจะมีบทบาทกลับมามากขึ้นเพราะว่ามาจัดการเขา นะเพราะว่า ธาตุไฟตีตายแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ test นะอันนี้ผมใส่เลือดล้วนเนี่ยเกือบ300ล้านเนี่ยมันอาจจะอึดมากขึ้นไหมนะแต่เบื้องต้นเอาไฟจัดการได้แต่ถ้าเป็นธาตุเสมอทางธาตุไม้ด้วยกันเองหรือว่าเป็นแสงหรือมืดเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่จัดการได้อยู่แต่เหนื่อยนะคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ